กับเช่นเคยในช่วงเรื่องเล่าจากผู้ใช้นะครับ เละเป็นซากเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวานขับ รถจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แล้วเอา iPad วางไว้บนหลังคารถ กลับมาถึงบ้านที่นครปฐมก็ไม่ได้นึกถึงรีบ นะครับอาบน้ำนอน นะครับ ตื่นเช้ามาหา iPad ไม่เจอเปิดไฟล์ iPhone เจอ location อยู่แถวปทุมรีบอาบน้ำแต่งตัวไปจากบ้าน ขับรถไปดู เจอซากอยู่กลางถนนทันใดนั้นรีบขับรถมา Apple Store ไอคอนสยาม โชคดีนะครับที่ซื้อ Apple Care Plus ไว้ พนักงานแจ้งว่าไม่เคยมีใครใช้ Apple Care คุ้มขนาดนี้ ถ้าไม่ซื้อ Apple Care ไว้ก็หมดสิทธิ์ต้องซื้อเครื่องใหม่อย่างเดียว นะครับ เสียค่าเคลมไป 1,600 โชคดีที่สุดที่ได้นำซากกลับมา นี่ก็เป็นประสบการณ์จากผู้ใช้นะผมเกี่ยวกับ Apple Care นะครับ ใครมีประสบการณ์นี้ก็สามารถแชร์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ในช่วง เรื่องเล่าจากผู้ใช้คงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ